The Magic Berry seabuckthorn 100% Natural seabuckthorn ผลไม้มหัศจรรย์ จิ๋วแต่แจ๋ว ประวัติ seabuckthorn ตามตำนานเล่าว่า สมัยเจงกิสข่าน มีทหารกลุ่มหนึ่งออกศึก ระหว่างทางม้าจำนวนหนึ่งเกิดป่วย ไร้กำลังวังชา จึงละทิ้งม้ากลุ่มนี้ โดยปล่อยทิ้งให้อยู่รอดด้วยตัวเอง ภายหลังจากเสร็จศึก กลับพบว่าม้าฝูงเดิมนี้มีชีวิตรอดอยู่ได้ด้วยพุ่มไม้เบอร์รี่ seabuckthorn รูปร่างลักษณะม้ากลับขนดกดำ แข็งแรง สง่างาม ดูดีกว่าเดิม seabuckthorn เป็นพืชประเภทเบอร์รี่ มีอายุมานานกว่า 25-40 ล้านปี เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แห้งแล้ง ทนต่อสภาพอากาศตั้งแต่ -40 ถึง 40 องศา จีนและรัสเซียได้ค้นคว้ามาทำอาหารเสริมและเครื่องสำอาง พุทธศักราช 2520 รัฐบาลจีนได้นำ seabuckthorn มาบรรจุเป็นตำรับเภสัชกรรมของจีน และให้สมญาว่าเป็นสิ่งอนุรักษ์มนุษยชาติ ความมหัศจรรย์ของ seabuckthorn seabuckthorn อุดมไปด้วยวิตามิน A B C D E K โอเมก้า 3 6 7 9 กรดอะมิโน 8 ชนิด สารฟลาโวนอยด์ สารไบโอแอคทีฟ 190 ชนิด แคลเซียม ธาตุเหล็ก ไอโอดีน สังกะสี แมกนีเซียม ไลโคเปน เซเลเนียมแมงกานีส ฟอสฟอรัส และแร่ธาตุต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการปรับการทำงานส่วนต่างๆของร่างกาย ให้เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ เนื่องจาก seabuckthorn เป็นผลไม้ที่เพียบพร้อมด้วยวิตามินและมากด้วยแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งผลไม้ชนิดอื่นไม่มีเท่า ดังนั้น seabuckthorn จึงเป็นผลไม้ magic berry fruit คุณประโยชน์ของ seabuckthorn 1. กระตุ้นการพัฒนาการทางประสาท ป้องกันการสูญเสียความทรงจำที่เกิดจากภาวะความจำเสื่อม 2. กระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูก เนื่องจากใน seabuckthorn มีแร่ธาตุแคลเซียม ฟอสฟอรัส ในปริมาณที่เหมาะสม จึงสามารถป้องกันการเกิดการปวดอักเสบตามข้อ พร้อมทั้งยังสามารถกระตุ้นให้มีการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อกระดูกใหม่ ในวัยเจริญเติบโตอีกด้วย 3. ต่อต้านอนุมูลอิสระ ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ ได้มีการวิจัยและตีแผ่ทางสื่อสิ่งพิมพ์ ถึงสรรพคุณของ seabuckthorn ว่า สามารถต่อต้านการเกิดเนื้องอก 4. เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ปรับสมดุลในร่างกาย 5. ผลต่อระบบเลือด เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาว ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงทำงาน 6. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกระเพาะอาหาร ช่วยให้ระบบย่อยอาหารมีประสิทธิภาพ 7. เพิ่มประสิทธิภาพในการต้านความหนาว ต้านความอ่อนเพลีย 8. ลดไขมันในเส้นเลือด ส่งเสริมการทำงานของหัวใจ 9. ส่งเสริมและพัฒนาระบบการเผาผลาญ เสริมสร้างความเข้มแข็งทั้งทางกายภาพ คือ ความสูง และทางด้านความฉลาดแก่เด็ก 10. ชะลอความชราอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นต้น หลักการทำงานของ seabuckthorn รับประทาน 8-16 วัน แก้อาการเบื่ออาหารและนิสัยเลือกรับประทานของเด็ก พร้อมช่วยให้เด็กเจริญอาหารมากขึ้น รับประทาน 16-30 วัน ทำให้เด็กมีชีวิตชีวาอารมณ์ดี รับประทาน 30-45 วัน รู้สึกมีน้ำมีนวลมากขึ้น สมาธิและความทรงจำดีขึ้น ภูมิคุ้มกันโรคแข็งแรงขึ้น รับประทาน 45-60 วัน ร่างกายแข็งแรงขึ้น ปฏิภาณไหวพริบ ความสามารถในการรับรู้ไวขึ้น รับประทานระยะยาว เด็กจะเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงสูงเร็วขึ้น อีกทั้งมีการพัฒนาทางสมองที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เด็กๆควรปฏิบัติ 1. ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 2. พักผ่อนเข้านอนแต่หัวค่ำ ควรนอนอย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม seabuckthorn เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่ผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิต GMP และยังได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.จึงมีความปลอดภัย ข้อมูลเพิ่มเติม www.seabuckthornguru.com นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย บริษัท World Product Vitality จำกัด